เรา ออก เดี๋ยวนะแป๊บนึง คุณเอาจริงเหรอ ผมเห็นคุณในเฟซ ผม ได้แฟน ซันตาคลอสสิ่งที่ผมขอไม่ใช่วัว ครับ ผมนึกว่าคุณพูดเล่น โอ้ชีวิตกู โอ้ รถกูก็คันนิดเดียว ยังจะขี้มันอีก กูไปทำเหี้ยอะไรให้มึงเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้น กูแค่พูดเล่นว่ากูอยากได้ของหนักๆหมายถึงว่ากูอยากได้เงิน โอ้ยลูกเอ้ย ครับผม อันนี้เขาเรียกว่ามาลัยเหรอ กูขอโทษ บางทีก็อย่าไปท้าคนจริง ผมเห็นเขาตัดต่อรูปวัวมาใส่หัวกูก็นึกว่าอย่าเลยอย่าทำเลย โอ้โห โอ้ย เมื่อคืนผมไปร้องที่ แม่สอดผมเจอธนาคารเป็นท่อน กูว่าหนักแล้ว วัวตัวนี้ไม่ต่ำกว่า300 โล ผมว่าอย่าเพิ่งไปไหนลูกมาทองดำมึงอยู่ตรงนี้ โอ้โห ตำรวจครับจับกูเถอะครับ มาลูกทองดำกูจะพามึงมาแดกกัญชา คริสต์มาสบ้านพ่อมึงสิ กูดู มึงให้เด็กป.2 ดูเขาก็รู้ว่าต้นกัญชา สุขสันต์วันคริสต์มาสขอบคุณ ขอบคุณ ลูก ลูกพ่อไอ้ทองดำ เธอ อ้อเพื่อนรัก กูจะจำชื่อมึงไว้ถ้างานไหนมีคำว่าอ้ออยู่กูกวาดระแวงไว้ก่อนละ ขอบคุณมากครับพี่ชาย Merry Christmas and Happy กัญชา